A-Block เอส ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด บล็อกสี่เหลี่ยมสโลปสุดเท่เสริมสไตล์บ้านคุณ A-Block เอส ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด บล็อกช่องลมสี่เหลี่ยมสโลปสุดเท่ที่จะทำให้บ้านคุณดูเก๋ ไม่ซ้ำใครกันเลยทีเดียวค่ะ ดูสิคะ ดีไซน์เรียบง่ายแต่โดดเด่นนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมสโลปสุดคลาสสิกนะคะ จาก Square Series ของ A-Block นะคะ เอส ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เนี้ยไม่ใช่แค่บล็อกธรรมดานะคะ แต่เป็นชิ้นส่วนสถาปัตยกรรมที่จะเปลี่ยนบ้านคุณให้ดูทันสมัยในพริบตาค่ะ เห็นไหมคะ การจัดวางได้หลากหลายนะคะ สร้างลวดลายสุดครีเอทีฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผนังรั้วหรือแม้แต่ฉากกั้นห้องค่ะ ที่เจ๋งสุดๆนะคะ คือนอกจากจะสวยแล้วนะคะ ยังช่วยให้อากาศที่ถ่ายเทได้ดีนะคะ แสงธรรมชาติส่องผ่านเส้นแสงสวยๆกันเลยทีเดียวค่ะ วัสดุแข็งแรงนะคะ ทนทานสามารถใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกอาคารนะคะ เข้ากับทุกสไตล์การตกแต่งเลยค่ะ อยากให้บ้านดูเท่และมีมิติมีสไตล์นะคะ ต้อง A-Block เอส ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ตัวนี้เลยค่ะ